สวัสดีครับผม นานทีได้แวะมา หาน้องสายันหน่อย อ้าวลุงสวัสดีครับ
ครับยังเขายังไม่อยู่เขาไปธุระ
ไม่อยู่นะ เอาเราก็มาดู
ช่าง
เหลือแต่ช่าง
แบงช่างกี้
โอ้ อันนี้รถเกี่ยวเข้ามาแล้วบอก
รถเกี่ยวเข้าแล้วรถเทรลเลอร์เข้าแล้ว
เหลืออัดฟางอีกคันหนึ่ง
คันนี้เข้ามานี่
ไม่รู้ว่า คืบหน้าไปถึงไหนแล้วเนาะทีมงาน เอาลูกพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยันไปเอาอะไรอยู่
เอาอะไรที่ไหน
นี่บ้านมาตรงนี้ไง
บัดว่า
ครับ
อะไรของอะไร
นี่ไอ้เนื้อไอ้เนี่ยมันเตะ
อะไรแตก
ไอ้นี่มันนะ โครกมันนะ โครกมันแตกแล้วเอาไปให้เขาเชื่อมใหม่
อ๋อ
แตก
ให้โรงกลึงทำใหม่เหรอ
ครับ ตรงบ้านว่า
ไปทำยังไงถึงแตก
น่าจะแตกอันจากอันเก่าแล้วมั้ง
นี่ อ๋อ
ว่าตอนถอดออกมาดูก็เห็นรอยแตกเลย
ไอ้นี่ ทดลองชุดตู้อะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
จบแล้วมั้ง
ยัง
ยังเหรอ
เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งก่อน
ทดลองอีกรอบนะ
อันนี้ มันเดินหน้าได้แต่ว่ามันเลี้ยวไม่ได้
อ๋อตอนนี้เดินหน้าได้อย่างเดียว
ครับ
แต่ไม่ยังเลี้ยวไม่ได้
ก็ ลง
ก็เลยรื้อกันซะ
หรือ <laughs> ทั้งชุดนี้เลย
รื้อว่าทำไมมันเลี้ยวไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ปรากฏว่า มันมีแตก
เนี่ย มันแตกด้วยเปลี่ยนแกว่าเดี๋ยวจะลองประกอบอันนี้ใหม่ดู
อ๋อ นี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นชุดขับเคลื่อน ช่วงล่างเนาะ
ครับ
เป็นชุดช่วงล่างนะครับตอนนี้สายันก็รื้อแล้วแหละ
วิจัยก่อน
รื้อวิจัย
ครับ
มันต้องอย่างนั้นเลยรื้อวิจัยก่อน พวกระบบแพระบบอะไรก็มีมาใหม่บ้างนะครับ ใหม่บ้างแล้วของเดิมบ้างครับผม ตัวนี้รื้อไอ้ชุด ขับเคลื่อนไปแล้วช่วงล่าง โอ้ เดินระบบได้ เยอะแล้วนี่ ใช่ไหม เดินระบบได้เยอะแล้วเนาะ นี่ระบบไฮดรอลิก
ไม่ก่อนยังไม่ได้เก็บดีๆ
อันนี้ชุดอะไรเนี่ย อันนี้ชุด ปั๊มใช่ไหม
ครับ
ชุดปั๊ม ปั๊มแล้วก็ หม้อน้ำหม้อออยเรียบร้อยแล้ว คืบหน้าไปเยอะเลยเดินสาย ตัว ชุดระบายความร้อนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ อะไรอีกอะ ตัวนั้นน่าจะเป็นถังไฮดรอลิกเนาะ
อันนี้ทางไง
อันนี้ถังไฮดรอลิกอันนี้ซื้อมาเหรอ
ของเก่ามันเละ
ของเก่าของเขาใช่ไหม อ๋อของเก่า
อันนี้
ของ
น้ำมันฝั่งนู้น
อันนี้ถังน้ำมัน
นี่ ที่วางแบต
อ๋อใช้แบตลูกเดียว อ๋อเครื่องรุ่นนี้มันกี่สูบนะ4สูบใช่ไหม
งานบูน
4สูบ ของ
วางนี่
มิตซูนะครับตัวนี้เทอร์โบ
นี่กำลัง ทำเทมอยู่
อันนี้อะไร
สเดกี้พลิก
ออย ไม่ใช่อยู่นี่เหรอ
โอ้ย
อันนี้ออยใช่ไหมอันนี้อินคูเลอร์
เป็นว่า
อินเตอร์คูเลอร์ อินเตอร์คูเลอร์
ต้องตัววาง
<coughs> อ๋อ อินเตอร์จะวางตรงไหนอินเตอร์
ฮะ จ๊ะ เดี๋ยว
<laughs> โอ้อันนี้
ตัวพัดลม
พัดลมระบายความร้อนเอามาตรงนี้เลย
ไกลแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้วไกลความจริงแล้วแหละ ก็ได้ลองแล้ว แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ ต้อง งุบงิบไว้ก่อนนะระบบของเขานี่ก็ เริ่มที่จะลงตัวแล้วแหละ
ไปเลย ต้อง อันนี้อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวต้องทดลองอีกรอบก่อน ตัวนี้นะครับสายันใช้ชุด ขึ้นตู้อัดนี่เป็นชุดเพลานะครับผมไม่ได้ใช้เป็นมอเตอร์เหมือนรุ่นก่อนนะครับ ใช้ ชุดเพลา ทดมูเล่ มาไปขึ้นตู้เลยนะครับ แบบนี้ก็น่าจะดีนะครับเห็นว่างั้น ตอนนี้ก็ถอดชุด เฟืองขับ ช่วงล่างไปก่อนนะครับผมเอาไปซ่อม โอ้เบาะใส่แล้วเนาะ ชุดบัลลังก์ ขึ้นแล้วครับผมอยู่ทางซ้ายมือนะครับ นี่ครับ ฐานการผลิตรถฟางครับผมคันนี้เสร็จแล้วก็ ดูว่าน้องจะทำรถเกี่ยวมั้งช่วงนี้ ต่อไปก็ทำรถเกี่ยวอย่าลืมเทรลเลอร์พี่ก็แล้วกัน <laughs> ไอ ใส่ที่นั่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวสายันได้อะไรมาก็ ประกอบ จะได้วิ่งนะครับผมจะจวด งานนี้ลุ้นครับผมลุ้นลุ้นลุ้น เอาเดี๋ยวมาดูเทรลเลอร์เราหน่อยสิ ยังไม่ได้ขยับเลยนะ รอ สายัน ทำรถอัดฟางเรียบร้อยก่อนก็เทรลเลอร์นี้ก็จะบิวขายครับ บิวขาย ซื้อมาครับผมซื้อมาเป็นราคาเศษเหล็กนะครับ แต่ก็จะบิวขายพอได้กำไรนิดหน่อยนะครับผม ก็จะให้สายัน ขัดสีขัดสนิม ทำสีอะไรให้สวยๆหน่อย แล้วก็ ย้าย ดุมนะครับย้ายดุมให้มัน ชิดกันนะมากกว่านี้เพราะว่าเวลาเลี้ยวมันจะ ลูกปืนแตกนะครับเพราะว่าดุมมันห่างกันนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ค่อย มาดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะประกาศขาย ถ้าขายไม่ได้ก็จะไว้ขนลำโพงขนเครื่องเสียง มันก็ตามสภาพนะครับผม ถ้าสภาพนี้ใครอยากได้ผมขายเลย ขาย 18,000 นะครับ สภาพนี้ ขาย 18,000 18,000 ครับผมไม่มีการต่อรองนะครับ เอาไป ต่อยอดนะครับผมตัวนี้ ค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกันนะ ตัวนี้ เอาไปไว้บรรทุก ขนฟางขนรถไถได้เลยนะครับ 18,000 ครับผมขายสภาพนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เพียงแต่ว่าเอาไปทำลูกปืนใหม่ ทำลูกปืนใส่จระบีใส่อะไรเช็คแล้วก็ขยับ นะ ขยับชุด คานนะครับ ขยับมาหน่อย ระยะเลี้ยวมันก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับผม ถ้าใคร เป็นช่างครับผมซื้อไปเอาไป ต่อยอดนะครับ ก็ขายนะครับผมก็ขาย เอาไปทำเองแล้วก็ไป เพิ่ม ราคาขึ้นหน่อยก็หลัก 20,000 กว่าก็น่าจะได้ครับผมถ้า เช็คถ้าบิวเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะกว้างประมาณ เมตร 90 เมตร 90เนี่ยความกว้างของตัว ยาวก็น่าจะประมาณ4 เมตรครับผมยาว4 เมตร แล้วก็ชุดลาก นี่ครับ ปืนใหญ่คู่ นี่ พร้อมพ่วงเลยนะ พร้อมพ่วงเลย ใครสนใจก็ โทรมาหาผมครับผม 0808432910 นะครับ พร้อมจบใครอยากได้ก็จบให้เลยนะครับผม เอาคลิปนี้แวะมาบ้านน้องสายันครับผม ใคร ติดตามกันอยู่ก็ รอชมผลงานของน้องด้วยครับผมนะคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย